พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนกะหล่ำดอกอีกคนพี่น้องเนี่ยนะ เพิ่นเอาใบปกไว้เนี่ยดอกงามแห้งพี่น้อง โอ้ย เอาใบ เอาเอาใบกะหล่ำปกไว้ ยานแมงมาจ่ออุ้ยหลายแห้ง งาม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 เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆ <coughs> ย่างเลาะมาตั้งปีก่อนจ้ะนี่ นี่นี่นี่บรอกโคลีบรอกโคลี พัดมาจ้ะเนาะ นี่ที่พี่น้องเนี่ย โอ้ยน้ำหมอกหลายแห้งมีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้ย นี่แต่ดอกคน สะออนเนาะพี่น้องเนาะ งาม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 ใส่ฝุ่นขี้หมูในบ้านนี่ เบิ่งพุ่น งามขนาดเลย พี่ย่างเลาะมาทางพี่ ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วได้พี่น้องมันหักน้ำหมอกมันหลายมื้อเช้านี่น้ำหมอกหลายหลายได้พี่น้องพี่ เปียกหมดเลยต้นอันนั้น ต้นกะหล่ำต้นอันนี้นี่ ต้นกะหล่ำนี่กะหล่ำดอกพี่น้องบรอกโคลีก็ บรอกโคลีแปลงนั่น แปลงสุดหมู่ ต้นนี้กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกสองแปลงมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สะออนเนาะหัวงามแห้งไว้พี่น้องลวกแก้วเนาะ ลวกแก้วหนึ่งก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ลวกกินกับอันบักพริกดิบ ตำปลาแดกตอนใส่โอ้แซ่บ ใส่หอมเขาเนาะจ้ะเนาะต้นนี้กะหล่ำหัว นี่พี่น้องมีแต่กอใหญ่ๆอยู่เนี่ย เริ่มห่อแล้วนี่มึงเนี่ยมึงเนี่ย อุ้ย งามเนาะพี่น้องเพื่อนๆเนาะ งามคักงามคัก โอ้ย ปลูกได้ดีขนาดเลย มึงเนี่ยพี่น้องโอ้ย คือหัวใหญ่หัวอันนี้คักแต่ปุ้ย กะหล่ำหัวพันพันหนักนี่ก็หนึ่งแสบคือกันเนาะจ้ะหวานเนาะ โอ้ยเยอะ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  ผู้ใดสนใจ ซื้อได้เด้อจ้าเด้อ นี่นี่ หลายแฮง ช่วงนี้ผัก ผักงามขนาดเลยช่วงนี้ โอ้ยพี่น้องสะออนแฮงมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเลยวะ เบิ่งหัวมันเนี่ย หัวกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำเขาเอิ้นกะหล่ำหยังกะหล่ำปีบ่จ้ะนี่ หัวใหญ่ดีเนาะพุ่น ต้นบักใหญ่ หัวบักใหญ่ กอก็ใหญ่ มีแต่ใบใหญ่ๆปุเละปิละเลยพุ่น แม่พี่น้องพุ่น โอ้ย ดูนะผู้ใดเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆ ทั้งพี่ก็มีแต่หัวใหญ่คือกัน ตัดออกไปนำเรื่อย โอ้ย สะออนแฮงพี่น้อง หัวใหญ่แฮงเนาะ โอ้ย ตาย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  บ่ได้ฉีดยาเนี่ย ฉีดยาบ่ได้ เบิ่งในแต่ใบกองปองแดงแปงอยู่นี่ ยามมื้อแลงก็ไต่ไฟจับอันนั้นตัวนอนออกเด้อพี่น้องเพื่อนนี่ อืม พาพี่น้องเลาะชมสวนมื้อเช้านี่เนาะจ้ะเนาะ สวนกะหล่ำงาม สวนผักคะน้างาม อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อ เลาะเบิ่งสวน สวนกะหล่ำ ผักกะหล่ำดอก ผักกะหล่ำหัว ผักบรอกโคลี โอ้ย มีแต่แนวงามๆ พี่น้อง อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ